สวัสดีครับ วันนี้สิพามาเบิ่งการลอก หนองสาธารณะ ลอกวัชพืชออกจากหนองสาธารณะเพื่อ จะได้ เก็บน้ำไว้ใช้ ได้หลาย เพื่อป้องกันการ อุดตันของแหล่งน้ำชุมชน ในการลอกหนองมื้อนี้กาสิ ใช้แรงงานในชุมชนนี่คือชาวบ้านร่วมมือ ร่วมแรงกันลงขันกันเองครับบ่ได้ใช้งบจาก รัฐหรือว่าจากไผนะครับ เรียกว่าเป็นชุมชนที่พัฒนาตัวเองก็ได้นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไกลๆว่า มีทั้ง ผู้หญิงผู้ชายเนาะชาวบ้านหลายคนมารวมกัน ลอกมื้อนี้ครับ เพราะว่า ของบไปแล้วบ่มีงบ บ่ผ่านเพิ่นเอาไปให้ ชุมชนที่มีความจำเป็นในการ ใช้จ่าย สร้างแหล่งน้ำ ให้ชาวบ้านได้ ใช้ได้สอยนะครับ นี่ก็เป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่นะครับประมาณบ่ต่ำกว่าสิบไร่นะครับ ที่มื้อนี้เห็นพ้องต้องกันว่าสิมา ลอกวัชพืชออกจากแหล่งน้ำแล้วก็ ร่วมกัน ลงแห้งลงขันกันนะครับ
มาจากคน
เรื่อยๆนะ
เอ้ยเอ้ย
โอ้ของใหญ่บ่
ห้าบัว ฝากคนนั้นเฮ้ย
นี่มันกำลังเกิดต้นอ่อนบางที่ไหนนี่ไอ้
อ่าฝากฝากคิดฮอดนั่นหมู่เจ็ดนี่นี่ เฮ็ดอ่ะเขาเบิ่งนาฬิกาบ่นี่
นี่ มันกำลังเกิดต้นอ่อนขึ้นมานี่
ฮะ
แจกเขาบอกไปทางไหนวะ
แล้วให้
บอกการกุศลนะ
อ่าลงอันเอาอัน
บ้านบ้านเจ้าของนี่ละ
หมู่เจ็ดหมู่เจ็ดเร็ว
พัฒนาบ้านเจ้าของเองนี่ละ
การกุศลค่ะ แค่ได้แล้วก็มาลงป่าการกุศล บัวดอกบัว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 
เฮือบัว
บัวขึ้นจากน้ำ
เฮือพักกระเฉด
บัวหลวง บัวไม่กิน
ใครบอกมาปล่อยล่ะ
ไม่ใครบอกแล้ว ปากปาก
เออ
บ่ได้เอามาปล่อยเอามาปลูกพูดหมาแต่นอกคน
จงไว้เดินมาหิมมันน่ะ แล้วก็เปาขึ้นไปแล้วบ่ โอ้เพื่อข้าวเดียวขึ้นได้หลายแถวนี้ คืออะไรบักหลายเลยนี่ ใส่กระมัง ลาก วัชพืชขึ้นไป ทิมนะครับ กีดขวางการ ระบายน้ำ เฮ็ดให้แหล่งน้ำตื้นเขินนะครับ ไปดึงบัวทั้งเตือนยังมาเสนอมันจะจมน้ำ
มาจม
ไปไปไปดึงทั้งเตือนพุ่นดึงขึ้นพุ่น โอ้ยคือดีแต่ว่าอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น ไปดึงทั้งเตือนพุ่นทั้งพุ่นทั้งพุ่น อย่าลงไปเลิกเด้อขึ้นมาแม่
มาตายแตก
ดึงขึ้นเลยดึงขึ้นเลย
ว่ากระทามันแล้วไข่เนี่ยลุงไข่
โอ้เก่งเนาะจับป่าทัน
ห่วยแต่ว่าข่อยอยู่ไสเจ้าวะ
มาพัฒนา
ทำไมข่อยข่อยไม่ได้ถึงขึ้นมาอีกเลยป่ะ
โอ้ยอันแต่อ่อนกูมาจากวิดีโอพี่เอ๋เด้เนาะ ใช่ล่ะนี่นะ ร่วมร่วมด้วยช่วยกันถอนบัวเด้อหมาก็พอหมา หมาปล่อยน้ำคน โอ้ยคนไปใช้กระลุยไปน้ำเนาะหมากันไป ไปไปไปสู้ไปสู้ไปคนพาไปใส่ไฟน้ำหมาใช้นะน้ำนี่ไม่ล่ะ หมาไปน้ำคนไหม เอาไปน้ำเอาไปน้ำ หมาก็จะลงน้ำเพื่อคนเฮ้ยมันก็เสีย
เจ้าก็ว่านี่
สองมือแล้วว่ามื้อนี้บ่แล้วดอกเป็นบ่
เสียแต่ละลงน้ำเพราะมันลงได้
เบิดมือบ่แล้วมื้อนี้เนาะ เฮ้อไปเรื่อยเฮ็ดไปเรื่อย นึกกันแล้ว <laughs>
ไปใช้รอด
นี่นักพัฒนา
เป็นอย่างเดียวเพิ่นเอาโซเตอร์ เอาเอ็มร้อยมาให้
โอ้ยเอกลักษณ์เราบ่นึงเสือเสือดอก
คุณเหอมาปล่อยคุณเหอมาหมางทิมจี บ่เป็นอย่างนี้เหรอเฮ้ยนาที
ครับ ชาวบ้านกำลัง ซอยกัน ซอยแห้งซอยมือ ลอกวัชพืชออกจากแหล่งน้ำสาธารณประโยชน์นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็เป็นคลิปงานกิจกรรมของชุมชนนะครับ ลอกแหล่งน้ำเพื่อกักเก็บน้ำหลายๆครับ จบสำหรับนี้ครับสวัสดีครับ